สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สิเอา กินข้าวคือเก่าคือเดิมค่ะ กินข้าวคือเก่า กินข้าวกับอั่น ซุปฟักทอง ภาษาอีสานเพิ่นก็เอิ้นบักอึ บ่ได้ละอันนี้เด้อค่ะ เป็นซุปบักอึ บักอึอ่อนแหม นี่ เบิ่งเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนี่ จ้ะ นี่ แซ่บๆ มีผักหลายอย่างจ้ะ มีทั้งผักสด ผักลวก กระเจี๊ยบ อ่ะ มะระสด มะระจีน แซ่บจ้ะกรอบ กินโลดล่ะบ่เว้าหลายยายห่าง มีกระเจี๊ยบเขียว ยอดบักกอก กินได้หมดซุอย่างล่ะ ว่าแต่เป็นผัก <laughs> อืม ดอกกระเจียว ผักแป้น กินคำใหญ่ๆตุ้ยเอาโลด อืม มีดักแด้นำ อืม แซ่บแซ่บ อืม ปากเป็นฮ้อนใน แซ่บคัก อือหือ กินกับข้าวเหนียวดำคือเก่า ยอดบักกอกเพิ่นก็บ่เข้ากันดอกเพิ่นต้องกินกับลาบ แต่ข้อยก็กินได้คือเก่า อยากกินซุปผัก จักสิกินผักหยัง หยิบบ่ถืก <laughs> อืม ดักแด้ อืม ดักแด้ แซ่บ อืม คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ